หลอนนี่หว่า
ไวรัสคืออะไร มันคือสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตกันแน่ เพราะถ้าจะบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต มันก็มีองค์ประกอบบางอย่างไม่ครบ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองไปไหนได้ แต่จะบอกว่ามันตายแล้ว มันก็ยังสามารถรีโปรดักทีฟหรือสามารถแพร่พันธุ์ได้ ไวรัสเป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็ก ที่ต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ ไวรัสมีลักษณะพิเศษของมันก็คือ ถ้าจะนับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตนั้น ก็เพราะว่ามันสามารถแพร่พันธุ์หรือถ่ายทอดพันธุกรรมจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งได้ แต่มันต้องอาศัยเซลล์ที่มีโปรตีนของสิ่งมีชีวิตในการแพร่พันธุ์ หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือ ไวรัสเป็นเหมือนปรสิตบางอย่าง อาศัยอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตในการแพร่พันธุ์ สวัสดีครับ พบกับรายการหลอนนี่หว่า อี พี หนึ่ง และอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น เกี่ยวกับไวรัส และเป็นที่ทราบกันดีว่า ในสถานการณ์ปัจจุบัน มีโรคระบาดที่เกิดจากไวรัส และได้ฆ่าชีวิตผู้คนมากมายนับล้านชีวิต ซึ่งเราเรียกไวรัสชนิดนี้ว่า โคโรนาไวรัส สายพันธุ์ สองพันสิบเก้า และคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า นอกจากโคโรนาไวรัสแล้ว ในอดีตเคยมีเหตุการณ์โรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนเช่นกัน ย้อนกลับไปปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยหกสิบห้า เริ่มมีโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มนุษย์โลก โรคนั้นมีชื่อว่า โรคระบาดแอนโทนีน เป็นโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษ ที่ระบาดในอาณาจักรโรมัน สาเหตุเกิดขึ้นนั้น ชื่อว่ามาจากกองทัพโรมัน ที่เดินทางกลับจากแถบตะวันออก หมายถึงเอเชียตะวันตก ตุรกี อียิปต์ ไปจนถึงจักรวรรดิออตโตมัน ทั้งนี้ยังไม่ทราบต้นตอการเกิดที่แน่ชัด เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเสียหายใหญ่หลวงแก่กรุงโรมมาก มีผู้เสียชีวิตถึงวันละ สองพัน คน ประมาณยอดผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด ห้าล้านคน การแพร่ระบาดในครั้งนี้ยังส่งผลกระทบใหญ่หลวงถึงเรื่องของเส้นทางการค้าขายในแถบมหาสมุทรอินเดียอีกด้วย เหตุการณ์ที่สอง กาฬโรคหรือ The Black Death ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย สี่สิบหก หนึ่งในเหตุการณ์โรคระบาดที่ร้ายแรง และโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์โลกก็ว่าได้ ประเมินจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดถึง เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อย ล้านคน นับเป็นหนึ่งในสามของประชากรโลกเลยทีเดียว มีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรียเยอร์ซิเนียเพสติส ซึ่งแพร่ระบาดอยู่ในสัตว์จำพวกหนูในแถบตอนกลางของเอเชีย โดยจุดเริ่มต้นนั้นเชื่อว่ามาจากขบวนคาราวานที่เดินทางมาจากเอเชีย เข้ามาถึงท่าเรือชิชิลีในอิตาลี ประมาณปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนที่จะแพร่ออกไปทางทวีปยุโรป ว่ากันว่า ซากศพของคนที่ตายนั้นทับถมกันจนสูงเป็นเนิน ทำให้ไม่สามารถเผาทำลายได้อย่างทันท่วงที เมื่อซากเริ่มเน่าสลาย ก็ก่อให้เกิดเชื้อโรคกระจายลงทั้งแผ่นดิน และแหล่งน้ำต่อไปไม่จบสิ้น ผู้ป่วยที่ติดโรคนี้จะมีหลายอาการ ขึ้นอยู่กับสถานที่และช่วงเวลาที่พบ โดยมีลักษณะร่วมคือ ผู้ป่วยจะมีฝีมะม่วงขึ้นบริเวณข้อพับ ขาหนีบ คอ รักแร้ มีไข้สูง อาเจียนเป็นเลือด เสียชีวิตภายใน สองถึงเจ็ด วัน ส่วนคำเรียก Black Death นั้นมีสองความหมาย นั่นคือ อาการสุดท้ายของผู้ป่วยจากกาฬโรค ร่างกายจะกลายเป็นสีดำ เพราะมีเลือดออกใต้ผิวหนัง ชั้นหนังกำพร้า และอีกความหมาย สื่อถึงความน่าสะพรึงกลัวของโรครายนี้ และอารมณ์เศร้าหมองของผู้คนในยุคสมัยนั้น เหตุการณ์ที่สาม The Columbian Exchange ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นับตั้งแต่กองเรือสเปนเข้ามามีอำนาจในแถบน่านน้ำทะเลแคริบเบียน โรคติดต่อจากทวีปยุโรปก็เดินทางเข้ามา บริเวณหมู่เกาะทางใต้ของเม็กซิโกเช่นกัน ทั้งฝีดาษ หัด กาฬโรค ซึ่งก็ฆ่าชีวิตผู้คนในแถบนี้ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น เกาะฮิสปานิโอลา เดิมทีมีจำนวนประชากรประมาณ หกหมื่น คน แต่จากการมาถึงของนักเดินเรือ คริสโตเฟอร์โคลัมบัส ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำนวนชาวเกาะนั้นลดลงเหลือเพียง ห้าร้อย คน และปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ อาณาจักรแอซเท็กต้องล่มสลายลง จากการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษที่เข้ามากับทาสชาวแอฟริกัน เหตุการณ์ที่สี่ The Great Plague of London ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้ หกสิบห้า อีกหนึ่งโรคระบาดครั้งร้ายแรงของอังกฤษ นับตั้งแต่เหตุการณ์ Black Death ในปี หนึ่งสามสี่แปด โดยเชื่อกันว่า สาเหตุหลักมาจากหนู รวมไปถึงความสกปรกในย่านที่อยู่อาศัย ที่ดึงดูดพวกหนูเข้ามา ประชากรในกรุงลอนดอนกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขและแมว ก็ถูกกำจัดทิ้ง เพราะเชื่อว่าเป็นสาเหตุของการแพร่เชื้อด้วย แต่นั่นยิ่งทำให้ประชากรหนูแพร่เชื้อขึ้นกว่าเดิม เหตุการณ์ที่ห้า อหิวาตกโรค ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด การอุบัติขึ้นครั้งแรกของเชื้ออหิวาตกโรค เกิดขึ้นในรัสเซีย มีผู้เสียชีวิตรวมกว่า หนึ่งล้านคน เชื้อแพร่กระจายผ่านทางน้ำและอาหาร ติดไปกับทหารชาวอังกฤษ ที่นำเชื้อโรคไปแพร่ต่ออย่างประเทศอินเดีย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนับล้านคน จากนั้นเชื้อก็แพร่ไปถึงอังกฤษ จากกองเรืออังกฤษไปสู่สเปน แอฟริกา อินโดนีเซีย จีน ญี่ปุ่น อิตาลี เยอรมนี และอเมริกา กระทั่งแพทย์สามารถผลิตวัคซีนขึ้นมาสำเร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า แต่การแพร่ระบาดของเชื้อนี้ยังคงดำเนินต่อไป เหตุการณ์ที่หก การแพร่ระบาดของกาฬโรคครั้งที่สาม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เริ่มต้นขึ้นที่ประเทศจีน ก่อนจะลามไปถึงอินเดียและฮ่องกง ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง สิบห้า ล้านคน นับเป็นครั้งที่สามของโลก ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อกาฬโรค ครั้งที่หนึ่ง ช่วงปี ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง ช่วงอาณาจักรไบแซนไทน์ และครั้งที่สอง คือ Black Death ครั้งนี้เชื้อแพร่โดยหนูและตัวหมัดเป็นพาหะ เหตุการณ์ที่เจ็ด ไข้หวัดใหญ่รัสเซีย ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหตุการณ์ไข้หวัดใหญ่ระบาดครั้งแรกของประเทศรัสเซีย ซึ่งเชื้อแพร่มาจากแถบไซบีเรีย และคาซัคสถานเข้าถึงเมืองใหญ่อย่างมอสโก ฟินแลนด์ และโปแลนด์ และสุดท้ายก็ไปถึงส่วนต่างๆในแถบยุโรป ภายในเวลาหนึ่งปี เชื้อก็ข้ามแม่น้ำ ข้ามทะเล ไปจนถึงทวีปอเมริกาเหนือ แอฟริกาในที่สุด กระทั่งสุดท้าย ในปี หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบ มีจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่น คน เหตุการณ์ครั้งที่แปด ไข้หวัดใหญ่สเปน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เชื้อไข้หวัดใหญ่ที่มีต้นตอมาจากสัตว์ปีก มีจำนวนผู้เสียชีวิตรวมทั่วโลกถึง ห้าสิบ ล้านคน นับเป็นโรคติดต่อที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากที่สุดนับตั้งแต่เหตุการณ์ Black Death โดยทฤษฎีแรกกำเนิดของไข้หวัดใหญ่ชนิดนี้ คาดว่ารัฐจะติดมาจากกลุ่มแรงงานชาวจีน และกลายพันธุ์ที่อเมริกา แต่สุดท้าย สถานที่ที่เกิดโรคระบาดร้ายแรงที่สุด เริ่มต้นที่กรุงแพดริด ประเทศสเปน ทำให้ถูกเรียกไข้หวัดสเปนนั่นเอง มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อจะมีอาการคลื่นไส้ ท้องเสีย เป็นอาการเริ่มต้นของไข้หวัดใหญ่ทั่วไป แต่หลังจากนั้น เชื้อก็กลายพันธุ์และร้ายแรงมากขึ้น การระบาดของไข้หวัดสเปนนี้ กินอาณาเขตทั้งอเมริกา ยุโรป ภายในเวลา สาม ปี มียอดผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อย ล้านคน มากกว่าผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหลายเท่า และสุดท้าย การระบาดค่อยๆลดลง และหายไปอย่างลึกลับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหตุการณ์ที่ เก้า ไข้หวัดใหญ่เอเชีย ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไข้หวัดใหญ่เอเชียนี้ยังคงเป็นเชื้อสายพันธุ์เดียวกับไข้หวัดสเปน นั่นคือไข้หวัดนกนั่นเอง มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกประมาณ หนึ่งถึงสี่ ล้านคน โดยเริ่มจากการระบาดในฮ่องกง ก่อนจะแพร่กระจายสู่จีน สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ซึ่งนับเป็นความโชคดีที่วัคซีนไข้หวัดนกนั้น สามารถผลิตขึ้นได้เป็นครั้งแรกในปีนั่นเอง เหตุการณ์ที่ สิบ เชื้อไวรัสอีโบลา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อีโบลา เป็นชื่อของแม่น้ำสายหนึ่งในประเทศสาธารณรัฐซาอี ซึ่งปัจจุบันคือสาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตยคองโก มีการระบาดของไข้เลือดออกชนิดหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในขณะนั้นยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำสายนี้ ซึ่งต่อมาถูกค้นพบว่าเกิดจากไวรัส จึงตั้งชื่อว่าเชื้อไวรัสอีโบลา อาการของโรคอีโบลาจะเริ่มใน สองถึงสาม สัปดาห์หลังจากสัมผัสไวรัส โดยจะมีไข้ เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อ และปวดศีรษะ จากนั้นมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน และท้องร่วง เลือดออกภายใน อาเจียนเป็นเลือด ผู้ป่วยทุกรายมีอาการบางอย่างของระบบหมุนเวียนเลือด โดยโรคนี้มีอันตรายสูงถึงระหว่าง ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การระบาดครั้งใหญ่ที่สุดกินเวลาถึง สอง ปี คือปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก มีผู้ป่วยรวมถึง สองหมื่นแปดพัน คน เสียชีวิตถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม คน เหตุการณ์ที่ สิบเอ็ด ไวรัส เอช ไอ วี ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือ เอดส์ เป็นเชื้อที่ทำให้ภูมิต้านทานบกพร่อง จนสุดท้ายก็เสียชีวิตจากภาวะโรคแทรกซ้อน คาดกันว่าเชื้อนั้นกลายพันธุ์มาจากไวรัสที่ทำให้เกิดโรคในสัตว์ประเภทลิง เช่น ชิมแปนซี หลังจากนั้นไวรัสเหล่านั้นอาจติดเข้ามาในคน โดยเริ่มแรกเป็นไวรัสที่ทำให้เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ต่อมาจึงกลายพันธุ์เป็นเอดส์ เชื้อ เอช ไอ วี สามารถติดต่อได้ทางเลือด อสุจิ สารคัดหลั่งในช่องคลอด หรือน้ำนม สาเหตุใหญ่ของการแพร่เชื้อ คือการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน เข็มฉีดยาที่ปนเปื้อน หรือการติดเชื้อจากแม่ลูกผ่านทางน้ำนม ซึ่งนับจาก Black Death แล้ว เอช ไอ วี ยังเป็นสาเหตุเสียชีวิตของโรคติดต่อที่รุนแรงมากที่สุด มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคน จากการสำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และปัจจุบันก็ยังไม่มีผู้คิดค้นยารักษาชนิดนี้ได้ มีเพียงยาต้านไวรัสที่ช่วยลดปริมาณเชื้อ เอช ไอ วี ในร่างกาย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น เหตุการณ์ที่ สิบสอง โรคซาร์ ปีคริสตศักราช สองพันสาม โรคซาร์เป็นโรคระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันร้ายแรง ตระกูลใกล้เคียงกับโคโรนาไวรัส โดยพบเชื้อครั้งแรกในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ก่อนข้ามไปยังเกาะฮ่องกง เวียดนาม สิงคโปร์ แคนาดา และหลังจากนั้นก็แพร่ระบาดไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ขององค์การอนามัยโลกระบุว่า ชนิดของเชื้อไวรัสนี้น่าจะมีต้นตอมาจากสัตว์มากกว่าคน อาการของผู้ติดเชื้อจะมีไข้สูง สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศา ไอแหบแห้ง หายใจติดขัด เมื่อนำผู้ป่วยไปเอ็กซเรย์ จะพบความผิดปกติที่ปอด อาการเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากฝังตัวของเชื้อแล้ว ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน การแพร่ระบาดของโรคซาร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตในจีนประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า ราย ค่าชีวิตผู้ป่วยทั่วโลก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย และนี่คือ สิบสอง เหตุการณ์โรคระบาดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต รวมจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดประมาณ สามร้อย ล้านคน